สวัสดีค่ะ เราจะมา unbox น้องเฟรดดี้ฟัดดี้
น้องอะไรนะ
Forest Party
มันเป็นพวงกุญแจลูก
กูอยากได้เห็ดอะ
ไหนมาดูดิมีอะไรบ้างอ่ะ
อยากได้สองตัวนี้มาก
ขอดูหน่อย มีแบบไหนบ้างเนี่ย อ๋อ อยากได้ตัวไหนนะ
อยากได้ secret แล้วก็ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้
เห็ด
secret มันจะมีขายืนด้วย
อ๋อ
แล้วก็มีหางเหมือนกันลอกเลย
เป็นหางอ่ะ
อืม
แล้วของพี่เกเป็นอะไร
อันนี้เป็นพินของ Cry Baby ใช่ไหม
แกะพินพี่เกก่อนเร็วอ่ะ แกะมาดูที่พินหน้าตาเป็นไง
ด้วย
พินมันโชว์อยู่เลยนี่มันไม่ต้องจุ่ม
ใช่แล้ว อันนี้ไม่ใช่จุ่ม
นี่ออกมา
ชู
เป็นรูปอะไรคายเบบี้เหรอ
มันคือเป็นแบบนี้
มันเปิดได้ดิ ใช่ไหม
ได้
ลองเอาออกมาดิเอาออกมาดู ของกูรอแป๊บหนึ่งรอของพี่เกดดูก่อน
อยากได้เห็ดมากเลยนะทุกคน
มันเหมือนจะเปิดได้ปะ
เปิดได้ เปิดได้ข้างในเป็นแผ่นซีดี
เออเป็นไร อ๋อ
นี่
มันดีไซน์เป็นปกซีดี
ค่ะ
แผ่นซีดีเพลงเมื่อก่อน
แล้วก็ปิดได้
เป็นพินเก๋ๆใช่ไหมครับ
น่ารัก
อ่ะ ตากูบ้าง เปิดเลยค่ะ
อยากได้น้องเห็ด
พี่เกดช่วยน้องก่อน อย่าให้น้องเห็นการ์ด <laughs> ให้พี่เกดดึงออกให้ แล้วกูก็ค่อยแกะ พอถ้ากูดึงออกมาแบบพรึดออกมาเลย
รู้ว่าตัวเขียวแน่เลย คือไม่รู้อะ
การ์ดกระเด็นออกมาแน่นอน
การไม่กระเด็นการไม่กระเด็นพี่เกณรู้แล้วว่าได้ตัวอะไร
อ่ะ ไอ้เกดแอบโชว์การ์ดสิ เปิดเลยค่ะ
อุ้ยน้องฟ้าเหรอ
<laughs> มันคือผีเสื้อใช่ไหม
น่ารักอะ
เหรอเป็นผีเสื้อเหรอ
มันคือหนอนผีเสื้อ มันคือ butterfly baby
ไอตัวนี้ก็น่ารัก
มีปีกด้วยแต่ว่ามันดึงไม่ได้นะมันเป็นแบบนี้เห็นไหม
อ๋อ ผีเสื้อต้องมีปีก มันแค่หุ้มเฉยๆไม่หรอ
มันเหมือนหนอนที่กำลังจะออกมาเป็นผีเสื้อ
ดึงไม่ได้
เป็นดักแด้
เป็นระหว่างดักแด้อยู่
ใช่
ดักแด้กำลังออกโชว์หน่อยกู๊ด น่ารักไหม
น่ารัก
เป็นพวงกุญแจใช่ไหมคะ เอาไปติดกระเป๋าได้ใช่ไหมคะ
ว้าว
นี่พี่จะปิด
อยากได้ตัวนี้ด้วยใช่ไหม อยากได้ตัวนี้ด้วยใช่ปะ
ไม่ได้
ใช่ปะหรือไม่ใช่
แต่ว่าอยากได้มากที่สุดคือน้องเห็ดกับตัวนี้
อ๋ออยากได้เห็ด อ๋อ
อยากได้มากสุดคือเห็ด
แต่อันนี้ก็สวยนะ
มันเหมือนน้องห่มผ้า
อยากได้ตัวดักแด้ตัวนี้
โอเคค่ะไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย